สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ของช่อง Bualuck154 นะคะและผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ วันนี้เราจะมาลำลึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 กันนะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะที่นี่ใครใหญ่ พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงตรัสสั้นๆแต่ทำให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หน้าเสียเป็นแถบๆพระอัจฉริยภาพทรงสร้างการเปลี่ยนแปลงกว่า 70 ปีที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทรงงานหนักเพื่อประสบนิกรไทยอย่างหาที่สุดมิได้พระองค์ทรงออกเยี่ยมเยียนบำบัดทุกข์บำรุงสุขทั่วทุกหมู่เหล่าแทบไม่มีเวลาได้พักพระวรกายพระองค์ทรงเสด็จทั่วจนเกือบจะทุกพื้นที่ของประเทศและทุกที่ที่พระองค์เสด็จไปถึงจะมีราษฎรมากมายรอรับเสด็จด้วยแววตาเปี่ยมสุขเพราะพระองค์เปรียบดังแสงสว่างที่เข้าไปถึงในที่มืดมิดและจากหนังสือพระราชอารมณ์ขันมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่เขียนขึ้นมาจากการตามเสด็จและรู้เห็นจากข้าราชบริพารคนสนิทเกี่ยวกับอารมณ์ขันของพระองค์ซึ่งมีมากมายในวันนี้เราจะหยิบเรื่องราวชวนยิ้มมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องที่นี่ใครใหญ่ บึงมักกะสันในหลวงท่านก็ลงไปล่องมาแล้วตอนนั้นผักตบชวาเต็มเลยสามารถเดินข้ามได้เลยพอพระองค์ท่านจะเสด็จไปท่านบอกสุเมธวันนี้ไปเที่ยวกัน สุเมธคุณสุเมธนะคะได้ยินคำนี้ทีไรใจหายวาบทุกทีเพราะไปเที่ยวกับท่านทีไรเหงื่อตกทุกทีเวลาทำงานท่านจะใช้คำว่าเที่ยวเพื่อให้บรรยากาศมันผ่อนคลาย พอพระองค์ท่านเสด็จไปถึงบึงมักกะสันซึ่งเป็นที่ ของกรุงเทพมหานครแต่กรมรถไฟขอใช้เป็นที่ซ่อมรถไฟเทน้ำมันเครื่องลงไปน้ำก็เน่าเหม็นหมดผักตบชวาก็ขึ้นเต็มบึงก่อนออกเดินทางรับสั่งบอกเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาไปดูอธรรมสู้กับอธรรมท่านสุเมธก็นึกว่าวันนี้ท่านทอดพระเนตรหนังจีนหรือเปล่าเพราะท่านยังไม่เข้าใจพอไปถึงบึงมักกะสันผู้ว่ากรุงเทพมหานครยืนรับเสด็จผู้ว่าการรถไฟคนใหญ่คนโตเยอะแยะมารับเสด็จพอลงจากรถปั๊บท่านรับสั่งถามที่นี่ใครใหญ่ หงอยกันเป็นแถวเลย เพราะพระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่ ใครจะใหญ่จริงๆประเด็นของท่านคือ เกี่ยงกันทำไม กรุงเทพมหานคร อ้างบอกให้รถไฟใช้แล้ว รถไฟเทน้ำมันเครื่องไปก็จริง แต่ที่ยังเป็นของกรุงเทพมหานคร จึงไม่มีใครดูแล เห็นไหมว่าเวลาท่านสอน ท่านสอนแบบให้เราคิดที่ไม่ให้ใครใหญ่ก็เพราะไม่มีใครรับผิดชอบหลายๆ ครั้งที่พระองค์บอกกับราษฎร หรือข้าราชการคือจะตีความตามตรงไม่ได้ เพราะพระองค์ท่านจะชอบบอกแล้วให้คิดตามเอาเอง พระองค์ท่านจะไม่บอกตรงๆ เพราะท่านอยากให้เราได้คิดได้วิเคราะห์ และทำในสิ่งที่ถูก ไม่ใช่เป็นการสั่งให้ทำแบบไม่เต็มใจ ท่านทรงยึดมั่นในเรื่องของเสรีภาพอย่างจริงจัง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพระองค์จึงไม่ตรัสตรงๆให้ทำตาม เพราะการทำตามคำสั่งไม่ช่วยให้ยั่งยืนเท่ากับให้คิดเอาเองว่าจะทำยังไง นั่นก็คือที่มาของคำว่าที่นี่ใครใหญ่ แล้วขออีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ ขอดื่มน้ำฝนในถังสักแก้ว เรื่องเล่าในหลวงรัชกาลที่ 9 กับน้ำฝนในถังเก่าๆของยายแก่ๆคนหนึ่ง เป็นภาพจริงในเหตุการณ์จริงเมื่อปีพ.ศ. 2501 โดยมีดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นข้าราชบริพารที่รับใช้เบื้องพระยุคลบาท ได้บันทึกเรื่องราวความไม่ถือพระองค์ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เอาไว้ ระบุว่า ขอดื่มน้ำฝนในถังสักแก้ว วันที่ 1 มีนาคม 2501 ในขณะที่ในหลวงทรงเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโบราณสถาน ในเมืองศรีสัชนาลัยอยู่นั้น ในหลวงทรงตรัสสอบถามคุณย่าทวด เล็กเปล่งเสียง อายุวัย 90 ปี เป็นชาวบ้านตำบลสารจิต อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ซึ่งคุณย่าทวดเล็กได้นำน้ำฝนลอยดอกมะลิมาตั้งไว้หลายถัง เพื่อหากข้าราชบริพารที่ติดตามขบวนเสด็จกระหายน้ำจะได้ดื่มน้ำกัน แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าพระองค์ทรงตรัสกับคุณย่าทวดเล็กว่า ย่าจ๋า ฉันขอดื่มน้ำในถังสักแก้วได้ไหม คุณย่าทวดเล็กก็ทูลตอบว่า ฉันไม่กล้าให้ในหลวงกินหรอก เพราะมันเป็นน้ำฝนและเป็นน้ำธรรมดาด้วย ในหลวงก็ทรงแย้มพระสรวล หมายถึงว่ายิ้มนะคะ พระองค์ก็ทรงตรัสกับคุณย่าทวดเล็กว่า ปกติฉันก็กินน้ำธรรมดาอย่างนี้นี่แหละย่า จากนั้นพระองค์ทรงตักน้ำฝนในถังเสวย และพระองค์ยังตรัสว่า น้ำฝนเย็นชื่นดี และยังหอมกลิ่นดอกมะลิอีกด้วย นั่นก็เป็นเรื่องราวขอดื่มน้ำฝนในถังสักแก้วนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นึกว่าจะใส่ชฎา หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ขาวรอรับเสด็จเช้าจรดเย็นก็ไม่เห็นมา มีแต่ทหารสองพ่อลูกมานั่งเป็นเพื่อนตั้งนาน ครั้งหนึ่งหลวงปู่ชอบฐานสโมได้ไปเยี่ยมหลวงปู่ขาวอานานโยที่วัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำพู พอดีวันนั้นเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังแจ้งมาที่วัดถ้ำกลองเพลว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จไปเยี่ยมหลวงปู่ขาวที่วัดในวันนี้ หลวงปู่ชอบได้ยินดังนั้นจึงกราบลาหลวงปู่ขาวกลับวัด แต่หลวงปู่ขาวไม่ยอมบอกว่าให้อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน หลวงปู่ชอบบอกว่าท่านคุยกับพระเจ้าแผ่นดินไม่เป็น หลวงปู่ขาวจึงบอกว่าท่านก็คุยไม่เป็นเหมือนกัน เลยต้องขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน หมายเหตุนะคะ ตอนนั้นหลวงปู่ชอบและหลวงปู่ขาวต่างก็ยังไม่เคยพบเจอกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาก่อนเลยทั้งคู่ ในที่สุดหลวงปู่ชอบจึงจำเป็นต้องอยู่เป็นเพื่อนหลวงปู่ขาวด้วย วันนั้นหลวงปู่ทั้งสองนั่งรอรับเสด็จอยู่ที่เก้าอี้ในวัด และนั่งรออยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเวลาเย็นก็ยังคงคอยอยู่อย่างนั้น ท้ายที่สุดหลวงปู่ทั้งสองก็เลยถามกันเองว่า ทำไมถึงยังไม่มาสักที รอนานแล้ว เห็นแต่ทหารสองพ่อลูกเนาะ พระเณรลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ด้วยในที่นั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้นก็เลยบอกกับหลวงปู่ทั้งสองว่า ก็ทหารสองพ่อลูกนั่นแหละ ในหลวงกับลูกชายท่าน เมื่อหลวงปู่ทั้งสองรู้ความจริงเข้าเท่านั้นแหละ ก็ถึงกับหัวร่องอหายทั้งคู่เลยทีเดียว ลูกศิษย์สงสัยก็เลยถามหลวงปู่ทั้งสองว่าทำไมไม่รู้ว่าทหารสองพ่อลูกนั่นคือพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินกับพระราชโอรส หลวงปู่ขาวตอบว่า นึกว่าจะมีกระบวนแห่นำมา ส่วนหลวงปู่ชอบตอบว่า นึกว่าจะใส่ชฎา ที่มาก็คือหนังสือด้วยรอยยิ้มอิ่มพัญญาอารมณ์ขันพระอรหันต์โดยคุณวีรพัฒน์ชลสวัสดิ์นะคะ เป็นหนังสือธรรมะจากพระอรหันต์ก็ขอขอบคุณเพจนะคะของเรื่องเล่าตำนานโบราณซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Bualuck154 และก็ขอให้มีแต่ความสุขความสวัสดีในชีวิตตลอดไปสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ